สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะดาวก็จะมาตอบคำถามนะคะ ที่เพื่อนๆได้ถามไว้ในเพจแล้วก็ใน YouTube แล้วก็มีการ โทรส่วนตัวมาหาดาวนะคะ เพื่อที่จะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการที่ไปเป็นตัวแทนเช่าซื้อให้กับบุคคลอื่น แล้วเกิดปัญหามากมายต่างๆ นานาตามมานะคะ แต่ก่อนที่ดาวจะพูดถึงเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายๆ คนกำลังเผชิญปัญหาอยู่เนี่ยนะคะ ดาวต้องขอให้เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อให้กำลังใจดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะ ค่ะ ก็อย่างที่หลายๆ คนอาจจะกำลังเจอปัญหาอยู่นะคะ ปัญหาแรกส่วนมากที่เกิดขึ้นก็คือปัญหาที่ยกตัวอย่างเช่นเราอยากจะได้รถ1คันนะคะ แล้วคราวนี้ด้วยเครดิตของเราเนี่ยมันไม่ได้ เมื่อมันไม่ได้แล้วเนี่ย เราก็อาจจะให้ญาติพี่น้องของเรานะคะ ไปทำการเช่าซื้อแทนเรา ซึ่งตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นเรื่องของการทำนิติกรรมอย่างหนึ่งเป็นการทำนิติกรรมระหว่างผู้ที่เช่าซื้อกับผู้ที่ให้เช่าซื้อ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่ามันผ่อน มีการจ่ายงวดปกติมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะคะ แต่มันมักจะมีประเด็นปัญหามากๆในเรื่องของการ ผิดนัดเช่าซื้อ ผิดนัดจ่ายงวด หรือได้รถมาแล้วเอาไปทำอย่างอื่น หรือไม่จ่ายงวด แล้วมันก็จะมีปัญหามากมายจนเพื่อนๆถามมานะคะ ซึ่งน้องๆเขาก็ได้รวบรวมคำถามมาถามในวันนี้นะคะ
ค่ะคำถามแรกนะคะถ้าเกิดว่าน้องเตยเนี่ยไม่มีเครดิตที่จะไปซื้อรถก็เลยให้พี่ดาวใช้ชื่อไปซื้อรถแทนค่ะถ้าเกิดว่าน้องเตยไม่ได้ผ่อนชำระค่างวดต่อเนี่ยพี่ดาวจะต้องรับผิดยังไงบ้างคะ
คำถามยอดฮิตเลยนะคะเนี่ย ซึ่งหลายๆคนถามเข้ามาเยอะมาก เพื่อนๆคงได้ยินคำถามน้องนะคะ ก็คือน้องบอกว่าถ้ากรณีที่น้องเนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะซื้อรถได้แบบที่ดาวพูดไปเมื่อกี้แหละต้นคลิปว่าก็ให้พี่ดาวไปซื้อแทนใช่ไหมคะ คราวนี้พอพี่ดาวไปซื้อแทนเนี่ยมันก็คือพี่ดาวเป็นคนไปผูกพันกับตัวบริษัทเช่าซื้อ พูดง่ายๆว่าบริษัทเช่าซื้อจะวิเคราะห์ ว่า ดาวเนี่ยเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติมีเงินเดือนตามเกณฑ์หรือเปล่าสามารถที่จะจ่ายงวดรถไหวไหมแล้วเขาถึงจะให้ดาวเช่าซื้อรถนั่นหมายถึงธนาคารเขาดูจากตัวดาวเป็นหลักเขาไม่ได้ดูจากตัวน้อง คราวนี้ถ้าสมมติว่าน้องไม่จ่ายงวดรถ หน้าที่มันก็ต้องตกมาหาที่ดาวค่ะ เพราะว่า ตอนที่ทำสัญญาเนี่ยมันคือธนาคารทำสัญญากับดาว ดาวก็ต้องรับผิดในหนี้ตรงนี้พูดง่ายๆว่ามันก็จะเป็นความซวยบังเกิดกับตัวดาวนี่แหละ ดาวก็ต้องได้ไปจ่ายเงินค่างวด เพราะถ้าดาวไม่จ่ายเงินค่างวดแน่นอนว่า ถ้าเตยไม่จ่าย เขาจะไม่ได้ฟ้องเตยค่ะ เขาจะฟ้องดาวค่ะ
ค่ะสำหรับคำถามนะคะคำถามที่สองก็คือถ้าสมมติว่าไม่ใช่กรณีที่น้องเตยไม่ได้ขาดผ่อนชำระแต่ว่าเป็นกรณีที่น้องเตยเนี่ยเอารถไปทำผิดกฎหมายอย่างเงี้ยพี่ดาวจะมีได้รับผิดอะไรด้วยไหมคะ
อันนี้เป็นประเด็นที่ค่อนข้างที่จะซีเรียสมากนะคะ เพราะแน่นอนว่าโดยหลักใช่ไหมคะในทะเบียนเนี่ย เวลาที่เราได้ใบทะเบียนมา สมมติว่าเราเช่าซื้อมาเนี่ยนะคะ มันจะมีชื่อของผู้ครอบครองรถถูกต้องไหมคะ แน่นอนว่าผู้ครอบครองรถนั้นนะต้องเป็นชื่อของดาว วิธีการนี้หลายๆคนจะชอบเจอปัญหา ซึ่งเราจะต้องแก้ปัญหานี้ได้ด้วยวิธีการไหน ได้ด้วยวิธีการอย่างนี้ค่ะ ก็คือในการที่เหมือนดาวเนี่ยนะคะ เช่าซื้อรถให้น้องเนี่ย ดาวทำสัญญามาอีกหนึ่งฉบับค่ะ เป็นสัญญาการซื้อขายรถ แล้วก็ได้ลงว่าได้มีการซื้อขายรถวันนี้วันนี้ เราก็ได้ส่งมอบรถเนี่ยนะคะ ให้กับน้องเตยไปเลย ในวันที่ทำการซื้อขาย ซึ่งแน่นอนว่าถ้าน้องเตยเอารถไปใช้ในการทำผิดกฎหมาย ยกตัวอย่างเช่น ไปขนยาบ้า เมทแอมเฟตามีน หรือว่าไปขนยาไอซ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้เนี่ยมันจะมีหมายมาหาดาวในทันทีเลยว่าดาวเป็น สมมติว่าเขาไม่ได้จับได้ด้วยรถนะ เขาแบบอาจจะเป็น รู้ว่าเป็นรถคันนี้กระทำความผิด เขาจะมีหมายมาหาดาว ดาวก็สามารถที่จะนำใบซื้อขายตัวนี้ค่ะ ที่บอกว่าได้มีการเช่าซื้อแล้วส่งมอบรถวันที่เท่าไหร่เนี่ย เอาไปอ้างว่าณวันนั้นเนี่ย เราได้มีการให้รถไปกับน้องเตยเรียบร้อยแล้ว คือพูดง่ายๆว่าสัญญาฉบับนี้จะเป็นสัญญาที่แสดงถึงความสุจริตของเรานั่นเองค่ะ ดังนั้นวิธีที่ดาวแนะนำวิธีง่ายๆ ถ้าหากว่าเป็นการเช่าซื้อแทนแบบนี้จริงๆ ก็ควรจะต้องมีสัญญาฉบับก็คือเรื่องของการซื้อขายแล้วก็สัญญาซื้อขายส่งมอบรถยนต์ฉบับนี้เก็บไว้กับตัวเอง นั่นก็คือต้องเก็บไว้กับตัวดาว ถ้าเป็นเคสที่ยกตัวอย่างนะคะ
ค่ะสำหรับคำถามต่อมานะคะถ้าเกิดว่าน้องเตยเนี่ยผ่อนรถจนครบงวดแล้วเนี่ยกรรมสิทธิ์ในรถมันจะเป็นยังไงต่อคะ
คืออธิบายอย่างนี้นะคะว่าโดยหลักแล้วในการซื้อขายเนี่ยดาวเนี่ยเป็นตัวแทนของเตย คนที่เป็นตัวการจริงๆตามหลักก็คือตัวการในการเช่าซื้อก็คือตัวน้องเตยเขาเรียกว่าตัวการที่ไม่เปิดเผยชื่อ ส่วนดาวเนี่ยเป็นตัวแทนของน้องเตยกระทำการแทนน้องเตยเท่านั้น เมื่อปรากฏว่าน้องเตยเนี่ยได้มีการจ่ายเงินครบ แน่นอนว่าตัวแทนเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่โอนกรรมสิทธิ์รถยนต์คันนี้ให้กับตัวการที่แท้จริงก็คือน้องเตยค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่พี่ดาวไม่ยอมโอนเป็นชื่อของน้องเตยล่ะคะ
อ่ะเรื่องนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะมันก็จะมี2กรณีเนาะกรณีที่1ก็คือว่าถ้าหากว่าดาวเนี่ยกับเตยได้มีการทำสัญญาซื้อขายไว้ ก็คือพูดง่ายๆว่าไอ้สัญญาซื้อขายที่ดาวพูดต้นคลิปว่าเอามาใช้ในการแสดงความสุจริตตัวเองถ้าเกิดว่ากรณีที่ถูกดำเนินคดี ในคดีอาญาเนาะแต่คราวนี้มันไม่ได้ใช้ แน่นอนว่าเตยสามารถเอาสัญญาซื้อขายฉบับนั้นนะคะมาฟ้องต่อศาลได้ว่าได้มีการซื้อขายกัน แล้วได้มีการจ่ายงวดครบแล้ว ดาวก็ต้องได้โอนไปให้ตามสัญญาซื้อขายค่ะกับกรณีที่2กรณีที่ ไม่ได้มีสัญญาที่ว่านั้นก็คือแบบว่าเราแบบ เขาเรียกว่าไว้ใจกันมากอะไรเงี้ยซึ่งดาวแนะนำนะคะว่าอย่าทำแบบนั้นนะคะมันไม่มีความไว้ใจเกิดขึ้นได้ในทางกฎหมายจากการที่ไม่ทำนิติกรรมอะไรทั้งนั้นเลยนะคะมันเป็นเรื่องที่มันเป็นการป้องกันเหตุที่มันจะเกิดขึ้นดังนั้นควรจะต้องทำสัญญาคราวนี้ถ้าไม่ทำสัญญามันจะเป็นปัญหาใหญ่เลยว่าเราจะต้องนำสืบให้มันได้ว่าเราเนี่ยคือตัวการไม่เปิดเผยชื่อยังไงแน่นอนว่าถ้าเราได้มีการจ่ายงวดเองเราก็ต้องเก็บใบเสร็จหรือว่าใบที่สลิปไปจ่ายค่างวดนั้นนำมาสืบในชั้นศาลว่าเราเนี่ยแหละคือคนที่จ่ายค่างวดทุกเดือน แน่นอนถ้ามันฟังอย่างนั้นได้ ดาวก็ต้องโอนให้เตยค่ะ ถ้ามันฟังอย่างนั้นไม่ได้เราก็เจ๊งกระบงค่ะ <laughs> อันนี้พูดแบบขำๆแต่มันเป็นเรื่องซีเรียสนะคะกับกรณีที่น้องเตยไม่ได้จ่ายเองน้องเตยเนี่ยโอนเงินมาหาดาวแล้วดาวก็ไปจ่ายงวดอย่างเงี้ยเตยก็ต้องมีที่มาที่ไปของการโอนเงินนั้นมาแสดงในชั้นศาลถ้ามันฟังได้ทั้งสองกรณีฟังได้ว่าเตยคือคนจ่ายเตยคือคนโอนแน่นอนว่าเตยก็คือตัวการที่ไม่เปิดเผยชื่อ แน่นอนว่าดาวก็ต้องมีหน้าที่โอนไปให้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีหลักฐานอะไรเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ลำบากละค่ะ
ค่ะสำหรับคำถามสุดท้ายนะคะถ้าเกิดว่าผู้ที่เป็นเจ้าของชื่อรถเนี่ย เสียชีวิตขึ้นมาเนี่ยทายาทของคนนั้นเนี่ยจะได้กรรมสิทธิ์ในรถไปใช่ไหมคะ
คำตอบนี้ก็คือไม่ค่ะเพราะว่าโดยหลักตัวการที่แท้จริงก็คือผู้ที่ จ่ายค่างวดรถถ้ายกตัวอย่างเมื่อกี้ก็คือเตยเป็นคนจ่ายแน่นอนว่าเมื่อสมมติว่าดาวเป็นอะไรไป หน้าที่ของดาวเนี่ยก็คือต้องโอนให้ดังนั้นทายาทก็ต้องโอนให้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเขาไม่โอนดีๆนะคะก็คงจะต้องได้ใช้สิทธิ์ฟ้องทางศาลซึ่งก็ต้องนำสืบให้เห็นเหมือนกับที่ดาวอธิบายเมื่อกี้ว่าก็ต้องนำสืบถึงที่มาที่ไปว่าเตยจ่ายค่างวดรถอะไรยังไงบ้างนะคะ สรุปนะคะอันที่จริงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายๆคนก็จะชอบเจอปัญหานี้มากๆเลยถ้าเป็นไปได้ ถ้าถามดาวนะคะในฐานะนักกฎหมายเนี่ยดาวก็อยากจะบอกว่าการทำนิติกรรมใดก็ตามที่เราไปผูกพันตนแทนบุคคลอื่นเนี่ยนะคะแน่นอนว่าในการผูกพันตนนั้นน่ะเราต้องรับไปซึ่งสิทธิและหน้าที่นั้นด้วย มันก็คงไม่เป็นการดีเท่าไหร่เพราะว่ามันเหมือนกับเราเอาตัวเราเนี่ยนะคะไป ทำการแทนคนอื่นถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปเช่าซื้อแทนคนอื่นแต่ถ้าเกิดว่ามันมีความจำเป็นจริงๆยกตัวอย่างเช่น พี่สาวน้องสาวอย่างเงี้ย เราก็ควรจะต้องใช้วิธีแบบที่ดาวบอกก็คือทำสัญญาขึ้นมาอีกหนึ่งฉบับก็คืออาจจะเป็นการทำสัญญาซื้อขายรถยนต์คันนั้นโดยการส่งมอบการครอบครองแล้วให้กับน้องสาวหรือน้องชายตัวเองไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้มันเห็นว่าณวันที่ได้มีการซื้อรถเนี่ยเราก็ได้มอบรถไปให้แล้วกับเขาโดยมีการซื้อขายทำสัญญากันเป็นเรื่องเป็นราว อย่างนี้นะคะเพื่อเป็นการประกันตัวเราไว้ว่าถ้ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นเราจะมีตรงนี้ไปพิสูจน์ว่าเราไม่ได้มีส่วนในการกระทำความผิด แล้วแต่เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะคะว่าถ้าเกิดว่า เกิดน้องสาวน้องชายของเราเนี่ยเขาไม่จ่ายค่างวดรถแน่นอนว่าหนี้นั้น เราไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดได้มันจะตกเป็นหนี้ของเราในทันทีนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวันนี้ที่ดาวเอามาพูดหวังว่าคงจะสามารถตอบข้อสงสัยที่เพื่อนๆสงสัยแล้วก็ได้ฝากถามมา เป็นจำนวนมากเนี่ยนะคะคงจะสามารถตอบตรงนี้ได้ชัดเจนถ้าเพื่อนๆนะคะมีเรื่องที่สงสัยหรือเรื่องที่ต้องการให้ดาวนะคะมาอธิบายหรือเล่าให้ฟังถึงข้อเท็จจริงหรือปัญหาหรือวิธีการแก้เนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้นะคะแล้วก็นะคะอย่าลืมเลยสิ่งสำคัญก็คือถ้าได้ฟังแล้วชอบใจนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะคะเพื่อให้กำลังใจดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ